EMILIA ROMAGNA GP สนามที่มีทั้งความชั่ว ความเลว ความซวย ที่นักแข่ง MotoGP จะไม่มีวันลืม สวัสดีกับ MotoGP นะครับ วันนี้มาแบบมืดๆสลัวนิดนึงนะฮะวันนี้จะมาพูดถึงควันหลงนะครับของสนามที่ 14 ของ MotoGP นะ EMILIA ROMAGNA GP นะครับสนามนี้ต้องบอกว่ามันมีทั้งความชั่วความเลวและความซวยรวมอยู่ในสนามเดียวกันนะครับ ซึ่งนักบิดที่ประสบปัญหาในเรื่องพวกนี้อาจจะจดจำไปตลอดฝังใจเลยก็เป็นไปได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง การแข่งขัน MotoGP สนามที่ 14 ที่จบไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนี้นะครับ ที่ EMILIA ROMAGNA GP เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันมีการให้พูดถึงมากมายซะเหลือเกินฮะเพราะว่าสนามนี้นะครับสนามเดียวเนี่ยมีครบรสเลยนะ ความชั่วความเลวความซวยนะครับ ถึงแม้ว่าการแข่งขันเนี่ยจะจบลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าควันหลงเกี่ยวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเหตุการณ์ของฮอเกมาตินและก็เอเนียบัสเตเนนี่เนี่ยยังคงมีอยู่ในโลกโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยมีการใช้คำว่าชั่ว ซึ่งมันก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับสำหรับ FC นักบิดต่างๆนะฮะที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แม้กระทั่งในกลุ่มของนักบิด MotoGP เองเนี่ยก็ยังมีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นลูก้ามารินีเนี่ยมารินีเขาบอกว่ามันก็ไม่ยุติธรรมเลยนะที่จะมีนักบิดอีกคนนึงเนี่ยดันนักบิดอีกคนนึงออกจากนอกสนาม ซึ่งสิ่งนี้มันก็ไม่มีการลงโทษแบบชัดเจนด้วย แล้วก็เอเนียบัสเตนินีเนี่ยก็ไม่ถูกลงโทษ ซึ่งลูก้ามารินีเขาบอกว่าสิ่งนี้มันก็ดูไร้เหตุผลนะสำหรับตัวเขา ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดมันมีนักบิดคนอื่นทำแบบนี้อีกต่อไปล่ะ ซึ่งลูก้ามารินีตัวเขาเองเนี่ยต้องการให้มีกฎที่มันชัดเจนมากกว่านี้กับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็หาทางแก้ไขซะจะดีกว่า ส่วนอเลส เอสปากาโลนะครับนักบิดจากทีมอาเพเลียเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยผิดหวังมากๆ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าคณะกรรมการเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เอสปากาโลเขาพูดต่อนะครับเขาบอกว่ามันมีนักบิดคนนึงเนี่ยไปโดนนักบิดอีกคนนึงแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ออกนอกเส้นทางไป ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ไม่ได้ถูกสอบสวนอะไรด้วยซ้ำไป มันดูแล้วมันก็ไม่สมเหตุสมผล ซึ่งนอกจากจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันยังมีประกาศออกมานะครับ ซึ่งเอสปากาโลเนี่ยเขาก็เป็นห่วงกับประกาศนี้เล็กน้อย เพราะว่าประกาศนี้ข้อความนี้ก็ส่งถึงนักบิดทุกคนนะครับ ประมาณว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้เหรอตามที่คุณต้องการเนี่ยหรือสามารถจะแตะต้องโดนนักบิดคนอื่นก็ได้ แล้วก็สามารถออกนอกเส้นทางได้ และนี่ก็คือประกาศที่อันตรายมากๆ นี่ก็เป็นคำพูดของอเล็กซ์เอสปากาโลนั่นเองนะครับ ซึ่งเอสปาโลเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ไม่สามารถเชื่อมั่นได้เลยเกี่ยวกับคณะกรรมการ ขณะที่คณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับ ซึ่งนำโดยเฟรดดี้สเปนเซอร์นะฮะซึ่งก็เป็นแชมป์ 500 ซีซี 2 สมัยนะครับ สมัยก่อน ซึ่งก็ไม่เคยทำการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวเลยนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้อเลส เอสปากาโลนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ นี่อาจจะถือว่าเป็นความเลวของคณะกรรมการกันได้นะ ซึ่งการปะทะกันครั้งนี้นะฮะ นอกจากจะมันดูแล้วไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่นะฮะ มันจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายสำหรับนักแข่งในอนาคตด้วย ซึ่งก็มีนักแข่งบางคนนะครับบางส่วนเนี่ยใน MotoGP เขาก็แย้งว่าการพึ่งพาแอโรไดนามิกมากเกินไปเนี่ยมันทำให้การแซงนะฮะในปัจจุบันนั้นทำได้ยากมากขึ้น ซึ่งทำให้นักแข่งหรือว่านักบิดทั้งหลายเนี่ยมันไม่มีทางเลือกอื่นนะนอกจากที่จะเติมความ fighter หรือว่าความดุดันลงไปบนสนามแข่งเอสปาการโลเนี่ยเขาก็ยอมรับเหมือนกันนะครับในการที่จะแซงรถใน MotoGP เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องยากมากขึ้น แต่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ความหมายว่านักบิดทั้งสองคนนี้จะต้องออกนอกเส้นทางนะในขณะที่สู้กันและยังคงหนีรอดจากการลงโทษได้หรอ นี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของอเลส เอสปาการโลนั่นเองนะครับซึ่งดูแล้วเขาไม่พอใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนความซวยของสนามนี้นะครับ EMILIA ROMAGNA GP เนี่ยตกไปอยู่ที่ฟาบิโอ กวาตาลาโลนะครับนักบิดจากทีมยามาฮ่านั่นเองนะครับ กวาตาลาโลนักบิดจากทีมโรงงานยามาฮ่านะครับถ้าเกิดมันไม่มีเหตุการณ์ซวยๆเกิดขึ้นมานะครับเขาอาจจะได้เป็นที่ 5 นะของสนาม EMILIA ROMAGNA นะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ถือว่าซวยจริงๆสำหรับฟาบิโอ กวาตาลาโลนะฮะขณะที่ตัวเขานั้นครับกำลังจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วเชียวนะครับแล้วก็เห็นธงตาหมากรุกอยู่ข้างหน้าเนี่ยรถของฟาบิโอ กวาตาลาโลครับก็ค่อยๆชะลอความเร็วลงความเร็วลงนะครับปล่อยให้ฟรังโก โมบิเดรีนะครับแล้วก็มาริกวินยาเลสเนี่ยแซงหน้าเข้าเส้นชัยไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ครับฟาบิโอ กวาตาลาโลเขาบอกตรงๆเลยว่ารถของเขานั้นน้ำมันหมดในโค้งสุดท้ายเรียกได้ว่าซวยจริงๆเลยนะครับสำหรับฟาบิโอ กวาตาลาโลกำลังจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 5 อยู่แล้วเชียวแต่รถดันมาน้ำมันหมดเสียก่อนซึ่งความซวยนี้มันก็คล้ายๆกับฮอเกมาตินนะครับที่กำลังจะเข้าเป็นที่ 1 แต่ได้เป็นที่2ฮะแต่ความซวยนั้นสถานการณ์มันแตกต่างกันออกไปเหตุการณ์ของฟาบิโอ กวาตาลาโลครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น้อยมากเลยนะที่เราจะเห็นว่ารถแข่งเนี่ยน้ำมันหมดก่อนจะเข้าเส้นชัยแล้วก็ถูกคู่แข่งแซงไปนะฮะซึ่งก็ถือว่าซวยจริงๆนะกับเหตุการณ์แบบนี้ของฟาบิโอ กวาตาลาโลถ้าพูดถึงความซวยเลยนะครับกับสนามนี้เอมิเลียนะฮะโรมันยาแกรนด์พริกเนี่ยการที่เปโก้บัญญาล้มลงไปเนี่ยถือว่าเป็นความซวยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเป็นเพราะว่ายางเป็นเพราะว่าที่ตัวเขาหรือเป็นเพราะที่ความซวยหรือเป็นเพราะที่รถและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหลายๆเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในสนาม EMILIA ROMAGNA GP แห่งนี้นะครับซึ่งแน่นอนฮะนักแข่งบางคนที่ประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะต้องจำฝังใจฝังหัวกันไปเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะฮอเกมาตินนะครับแล้วก็ฟาบิโอ กวาตาลาโลนะฮะ แต่อย่างน้อยนะครับสนามนี้ก็ทำให้มีบางคนนะครับสุขสมหวังอย่างเช่นมาร์ค มาเกตครับอยู่ๆก็ได้ที่ 3 ไปนะครับแล้วก็เอเนียบาสติเนนี่นี่ก็อาจจะสุขสมหวังแต่ก็ในใจอาจจะผมว่าเขาก็ต้องคิดเหมือนกันแหละอยู่ในใจนะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเขากับฮอเกมาตินนะครับสำหรับวันนี้จบไปแล้วฮะสำหรับข่าว MotoGP นะครับเป็นควันหลงนะฮะเอามาเล่ากันให้ฟังลาไปก่อนสวัสดีครับ